สิ้นสุดการรอคอย The Strongest อัปเดตแล้วครับน้อง Ultimate Skill จักรพรรดิเด็กมาพร้อมกับตัวละครใหม่ Garou Monster Form ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วย ร้าน Bubble Shop ไก่ตันกุ้งคุ้มเริ่มต้นแค่ สิบ บาท บริการกด game pass map ดังๆ แค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี Roblox หรือถ้าอยากอัพเวลไวๆหาไอเทม map บล็อกฟุต และ map Fish พร้อมบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ปลอดภัยส่งของไว บริการครบจบในที่เดียว แวะดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกเราก็มาประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมอ๋อพี่ลืมบอกไปนะผม game pass โกคุโมเคียวเขาได้เอาออกไปแล้วนั่นเองนะผม เดี๋ยวพี่จะให้เป็น game pass ใหม่นั่นก็คือ game pass Last View นั่นเองครับผมเป็น finisher emote ใหม่ ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะผมที่ได้ game pass Last View ไปนั่นเองครับผม และเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะให้น้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผม พี่ก็สุ่มแจก game pass Last View เหมือนกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามาด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มามาเขาเพิ่มโมเดลกระเป๋าเข้ามานะ เห็นไหมเห็นไหม มาที่ skill ที่โดนปรับมานะผม Atomic Samurai นะผม Quick Slash Quick Slash เนี่ยจะมี finisher เข้ามานะครับผม แต่ก่อนมันจะเป็นแบบฟันธรรมดา ตีเป็นไง อ่า วู้ฮู้ มันต้อง cutscene แบบนี้ดิวะ finisher กล่องป้องไม่ได้นะ มันต้อง cutscene แบบนี้ finisher อ่ะ โอ้โห เอาไปดิ ปาด skill หนึ่ง เข้า cutscene ตึงๆตีเป็นไง ให้มันสมฐานะที่เป็น The Strongest อัปเดตหน่อยครับน้อง เฮ้ย แล้วก็อัปเดต passive ใหม่นะผม passive เนี่ย แต่ก่อนน่ะ มันจะเป็นดาบไฟแล้วฟันแรงขึ้นใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นดาบไฟฟันแรงขึ้นเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่จำกัดเวลาแล้วนะครับผม มันจะลุกอยู่ตลอดนะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่ฟันอ่ะไฟมันก็จะไม่หายนะผม แต่ก่อนนะมันจะหายเพราะว่ามันนับเวลา สิบ วินะครับผม สิบ วิหายเลย ข้อเสียของมันก็คือเวลามัน finisher ได้แล้วศัตรูวิ่งหนีไม่ได้ใช้นะครับผม passive มันก็เลยเปลี่ยนมาให้เป็นฟันเป็นฮิตแทนนะครับผม มาดูกันว่ามันฟันกี่ฮิตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ แปดฮิต ฟันไปแปดฮิตนะครับผม ไฟก็หาย เห็นไหม ดูมันฟันแปด hit ดิ damage เท่าไหร่วะเนี่ย สามสิบสอง อ่า โอเค ตัวแรกผ่านไปนะครับผม ถัดมาจะเป็นของไซตามะนะครับผม อ่า มาสคอตประจำ map นะครับผม ไซตามะ skill สองเพิ่ม finisher เข้ามานะครับผม มา อ่า เป็นไง เป็นไง ใส่ cutscene เข้ามา ใส่ cutscene เข้ามานะครับผม มันไม่ได้แตกดังโบ๊ะแล้วต่อไปอ่ะ ต่อไปมันไม่ได้แตกดังโบ๊ะแล้วนะครับน้อง ต่อไปหน้ามึงล้าวเป็นรูปหมัดอ่ะ หน้าล้าวเป็นรูปหมัดอ่ะบอกให้ เดี๋ยวขออีกทีขออีกที นี่โบ๊ะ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  ว้า สุดยอดสุดยอด ต่อไปเป็นโซนิกเพิ่ม finisher skill หนึ่งเข้ามา Flash Strike สามสองหนึ่งไป โชว์เดะ ว้าวว้าว เชี่ยดูไม่ทัน ดูไม่ทัน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โชว์ ว้าวว้าว อ้า อ่า main runner main runner สูงใจสิ่งนี้ นะ ได้ finisher มาใหม่ ต่อไปเป็นจักรพรรดิเด็กทีนี้ไหมเพิ่ม finisher skill หนึ่ง skill สอง passive Plasma Cannon แล้วก็เอา skill สี่ออกนะครับผม เอา skill สี่ Double Trouble ออก กลายเป็น Twin Burst แทน แล้วก็เพิ่ม variant ของ skill สามเข้ามานะครับผม skill สามมีสอง variant นะ เอาไว้ใช้คู่กับ skill สี่ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู skill หนึ่งนะครับผม finisher เพิ่มเข้ามานะ ลอง skill หนึ่งดิ บึ้ม วัด บึ้ม <laughs> skill หนึ่งเนี่ย เวลา finisher มันจะ มันจะก๊อปปี้แมลงออกมาระเบิดอีกตัวหนึ่งนะครับผม กลายเป็นระเบิดสองตัวนะ skill หนึ่ง บึ้ม อ่า เห็นหรือเปล่า มีแมลงออกมา ชอบไม่มีไม่มีท่า finisher แต่ว่าใช้งานได้จริงนะไอ้นี่ อันนี้ดีนะนี่ เวลา finisher ปุ๊บได้ได้แมลงมาระเบิดอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไป skill สองทีนี้ skill สอง finisher นะครับ Plasma Cannon ยิง ว้าว <laughs> โดนหลุมดำดูดว่ะ damage โดนทั้งหมดหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ดูดิ ไอตัวที่อยู่รอบๆจะโดนหรือเปล่า อ่ะลอง finisher อีกทีนะ บึ้ม โอ้ดูดด้วยเหรอ ดูดแล้วโดน damage นะครับผม เฮ้ย black hole มัน black hole นี่หว่าเฮ้ย เอาจัด skill สอง Plasma Cannon เนี่ยเวลาเรา finisher ได้ การยิงต่อไปมันจะเป็นปืนใหญ่นะครับผม การการยิงต่อไปอ่ะมันจะเป็นปืนใหญ่ มันจะเป็นปืนใหญ่ริวกันนะครับผม เห็นไหม skill สองจะเปลี่ยนชื่อเลย เรามาลองกันว่าตรงนี้มันจะถึงหรือเปล่า บึ้ม เฮ้ย เฮ้ย ถึงนะน่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองไกลๆดิไปลองไกลๆถึงว่าเอาตรงนี้ถึงหรือเปล่า ลองลอง เชี่ยถึงว่ะโคตรโหดโคตรอันตราย เชี่ย โอ้ ต่อมาจะเป็น skill สี่นะสามสองหนึ่งไป อ่าเป็นไงกระแทกเหมือนใน sneak peek เลยสองดอกนะครับผมกระแทกสองดอก บึ้ม แต่ว่าออกจะแบบ control ยากไปนิดนึงนะพี่จะลองยิงให้มันโดนสองรอบนะว่ามัน damage เท่าไหร่ยิงโดนครั้งเดียว damage เท่าไหร่ สิบจุดห้า นะครับ อืม โดนสองดอก damage สิบห้าจุดหก ถ้าโดนสองครั้งนะครับต่อมา skill สามทีนี้มันมีสอง variant นะครับผมปกติแล้ว skill สามปกติมันจะเป็นแบบนี้ อ่า ไต่แล้วก็ทุ่มลงมานะครับผมอีก variant หนึ่งก็คือต้อง combo กับ skill สี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูต้องกด skill สี่ก่อนจังหวะที่อยู่บนอากาศให้กด skill สามไป skill สาม ย่ำกำหม่อมเป็นไง อันนี้โดนยากหน่อยนะต้องต้องใช้แบบฝีมือนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองทำให้มันโดนดู แป้วแป้ว ว้าวอ่าโดน เรียบร้อยโว้ damage สิบสอง damage สิบสองนะครับ ครั้งแรก ครั้งที่สองแล้วก็ ย่ำกาหม่อม อ่า damage อยู่ที่สิบสองมาทีนี้ ulti ทีนี้ <laughs> ulti เหมือนใน sneak peek เลยมาผมสามสองหนึ่งไป ว้าว ว้าว ย่า เป็นไง สานฝันเด็กน้อยได้ขี่กันดั้ม <laughs> เดี๋ยวพี่จะลองแบบแปลงร่างดูว่าว่ามันจะโดน damage หรือเปล่านะสามสองหนึ่งไป เอ้ยยูฮู ว้าวมาแล้วไอ้น้องบึ้มเฮ้ยโดน damage นะ เท่าไหร่วะ เชี่ย damage ยี่สิบ ยี่สิบห้า damage ยี่สิบห้านะครับผม อ่าเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับผมหลังจากที่แปลงร่าง อ่าลอง dash ดู ย่อบึ้ม damage เท่าไหร่วะ เฮ้ยทำไม แรงจังวะ สามสองหนึ่งไป บึ้ม จะเหลือเหรอ <laughs> dash ต่อย dash ต่อยตึงๆ หลังจากที่เราแปลงร่างเป็นกันดั้มแล้วเราจะไม่สามารถกระโดดได้นะผมแล้วก็ เอ็ม วัน ก็จะโหดขึ้นนะครับผม เอ็ม วัน สามารถกดสี่ครั้งได้นะ เอ็ม วัน กดครั้งแรกจะเป็นการยิงพาร์ทมาบึ้ม damage เท่าไหร่ damage สิบเอ็ดนะครับผม ครั้งแรกบึ้ม ครั้งที่สองกระทืบครั้งที่สามกระโดดทุบครั้งที่สี่ ปาดตึงๆเป็นไง <laughs> ไอ้เหี้ย เอ็ม วัน ก็กินขาดแล้วอ่ะกูบอกไอ้พวก teamer นะ มึงเข้ามาเลย มึงเข้ามาเลยมึงเจอกันดั้มกูไอ้น้อง mobile suit กันดั้มมึงรู้จักบ่ฮือขนาด เอ็ม วัน เฉยๆมัน damage ไปสี่ สี่สิบแปดอะเนาะถ้าโดนเต็มๆมาครบชุดอะ หนึ่ง สอง สามแล้วก็ปาด ตึงๆเว้ย damage สี่สิบแปดนะครับผมโดนครบชุด skill หนึ่งทีนี้ เฮ้ย โซยแล้วก็กระโดดเสียบ อืม สไลด์ตึงๆสไลด์ตึงๆ เดี๋ยวนะ เชี่ย damage เท่าไหร่มานี่ damage ห้าสิบเอ็ดจุดห้านะครับผม ขอ skill หนึ่งใหม่นะครับผม สามสองหนึ่งไป กระชากแล้วก็เสียบ แล้วก็ถอยหลัง อืมเป็นไง ต่อมาเป็นกาโร่ monster form มาดู skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งกาโร่ ย่า <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่าเป็นไงต้องกดสองรอบนะครับผมดูเหมือนจะเท่อยู่นะเอาใหม่ทีอู้ damage ได้ไหร เอา damage น้อยจัง damage แปดเองเหรอเขาบอกว่ากดได้สามรอบนะเดี๋ยวลองดู skill หนึ่ง ฟู ฟู เอาใหม่อีกทีนะผมดู damage รวมกัน อ่า damage รวมเท่าไหร่ damage รวมสิบสองเหรอต้องเล็งให้โดนศัตรูด้วยมันถึงจะกดกระโดดได้อีกรอบนึงแต่ถ้าเราเล็งไม่โดนศัตรูมันมันจะกดไม่ได้นะต้องเล็งให้โดนศัตรูด้วยอ่าก็ประมาณนี้สำหรับ skill หนึ่งต่อมาเป็น skill สองนะครับผม ไป ทุบ ทุบ ทุบโอ้โหทุบสามดอก damage อยู่ที่สิบแปดนะครับผม ขออีกทีนึง บล็อก จับทุบทุบแล้วก็ทุบนะครับผมอ่า มาลอง skill สามนะครับผม skill สามมีอยู่สอง variant นะเดี๋ยวพี่ลองแบบธรรมดาก่อน skill สามเตะ โอ้ ศัตรูโดนอ่า knockback ไปทางซ้ายนะผม damage อยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาลองแบบที่สองนะผมแบบที่สองเนี่ยเราต้องกดกระโดดด้วยนะเราต้องกดกระโดดพร้อมกับกด skill สามนะครับผมสามสองหนึ่งไป งัดขึ้นตวัดนี่เป็นท่าใน sneak peek นะตัวนี้ damage จะอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับผม damage แรงนะนี่สิบเจ็ดอ่ะขออีกทีนึง งัดขึ้นแล้วก็เตะเตะหมุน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 อืม อ่าโอเคใช้ได้สิบเจ็ดทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้คู่กับ skill หนึ่งดูนะครับผม skill สามบวก skill หนึ่งนะ งัดขึ้น นี่ นี่เป็นไง อ่า combo คอมจอยมาสามหนึ่งเอาใหม่นะงัดใหม่
โบะ นี่ damage เท่าไหร่ damage ประมาณยี่สิบเก้านะครับผม ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง รวมกันนะครับผม skill สามกับ skill หนึ่งเอาเรามาลอง combo skill สาม สอง หนึ่งดูยากโคตรยากเลยทีนี้ ลองทำดูมันจะได้หรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้ ลอง wall combo ดูดิ อ่ะ wall combo ยังเป็นของกาโร่ตัวเดิม ulti ยังไม่มา ulti เวลากด ulti ก็จะมีแค่เพิ่มเลือดนะครับผม ไม่มีร่าง ulti นะครับผม มีอะไรอีกที่เพิ่มเข้ามาใหม่ rank map ที่เพิ่มเข้ามานะผม rank map จะเป็นหก หก map นะ เพิ่ม emote เข้ามาใหม่ สามสิบเจ็ด อันนะครับผม อันเก่ายังเก็บไม่หมดเลย แล้วก็ emote limited เพิ่มเข้ามา สอง อันนะครับ emote limited นะครับ อันแรกจะเป็น emote aura นั่นก็คือ True Aura นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อเลย แล้วก็อีกอันนึงเป็น Lost View Lost View จะเป็น Finisher Emote อ่า เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน เดี๋ยวลองอันแรก Aura นะครับผม True Aura Aura ที่แท้จริง ไหน เชี่ย โอ้โห เฮ้ย นี่มัน อย่าบอกนะ โอ้โห โอ้โห เป็นไง นี่มันกรบอกฮือ ใช่หรือเปล่า นี่มันกรบอกว่าใช่เลย แล้วแล้วค้างอย่างนี้เลยนะ ไม่ออกจากแอนิเมชันนะ นอกจากจะโดนต่อยนะ เอาไม่มีออร่าเหรอ <laughs> ไม่มีออร่าเลยเหรอ นึกว่าหลังกดเสร็จจะมีออร่าไม่ใช่เหรอ ไม่มีเนี่ย ไม่เหมือนอันเก่าเลย อันเก่ายังมีเลยอะแล้วก็ finisher emote เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน โอ้โห ชัดเลย ชัดเลยน้อง นี่มันกรจะชัด นี่มันกรชัดๆเลยครับผมสุดหล่อ ตอนที่สู้กับปีโต้นะ อันนี้ใครไม่รู้ไม่เคยดูฮันเตอร์ บุ้ม นี่หลบหนึ่งฉากเตะกระทุ้งขึ้นบนฟ้า แล้วก็ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชก อืมกูได้ emote toxic ใหม่แล้วเนาะพี่ได้ toxic emote อันใหม่นะครับน้องสุดหล่อ <laughs> มึงโดนกู มึงโดนกู finisher แหลกแน่ ไอพวก teamer toxic Build Mode เขาบอกว่าสามารถโหลด map ของโหมด rank เข้ามาได้ อ๋อ แล้วก็ skill ที่ถูกเอาออกไปสามารถสามารถหาในโหมด Build Mode ได้ เพิ่มทักษะม็อบทำให้เราสามารถแปลงร่างเป็นวัตถุได้ อ่าลองลองลองม็อบดิเขาบอกใส่เข้ามา แน่ skill สี่ <laughs> เฮ้ย <laughs> แปลงร่างเป็นต้นไม้ skill สี่กด skill สี่อีกรอบ อ่ะ แปลงร่างเป็น มันเป็น skill สุ่มเหรอ ลองกดอีกทีดิ เอาแปลงร่างเป็นต้นไม้อย่างเดียวเลยเหรอ เอาเป็นโคมไฟได้ด้วย <laughs> อันนี้มันสุ่มนะนี่ มันสุ่มนะครับ แปลงร่างเป็นเก้าอี้ <laughs> skill builder เดี๋ยวนะมันมี skill builder เข้ามา อ๋อ เราสามารถสร้าง skill ได้ cooldown เท่าไหร่ cooldown สามวิเอา ชื่อ skill ว่า Face Killer แล้วก็สามารถเพิ่มเพิ่ม skill อะไรเข้ามา เฮ้ย โคตรเจ๋ง ไหนไหนไหนพี่ลองพี่ลองพี่ลอง พี่ลองดู skill อะไรดีนะ เอา Flash Strike เอา Flash Strike Flash Strike เพิ่มอีกได้ไหม เพิ่มอีกได้ว่ะ Flash Strike แล้วอะไรต่อ Flash Strike เข้าเข้าไปแล้วก็อะไรต่อห้าชูริวเอาชูริว Plasma Cannon สามารถเพิ่ม Attack Speed ได้ เพิ่ม Animation Speed ได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองดูแบบ Default อ่ะ เดี๋ยวลองลองสักอันก่อน พี่สามารถใช้ skill นี้ได้ยังไง มันอยู่ใน Build Mode หรือเปล่า Config Skill Move Set อ่า นี่ไง มันอยู่ใน Move Set อ่ะเดี๋ยวลอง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  <laughs> skill ที่เราทำมาเองนะคือจะดูว่ามันจะเป็นยังไงวะ อ่า เซคิเลอร์ไหนลองชี้ skill หก What the What the hell คล้ายๆมันเอา มันเอา skill มายำๆรวมกัน แล้วมันเอาแอนิเมชันแอนิเมชันมาใส่ เอามาเอามาเป็นคอนเทนต์ได้นะอันนี้ เอาใหม่อีกที ปาด นี่แอนิเมชันจ้อฟุยอวู้ฮู้ปิดฉากด้วย cannon <laughs> ถ้ายิงมันแปลกๆว่ะถ้ายิงมันเหมือนเอ่อมันปล่อยลำแสงออกจาก วางขายังไงไม่รู้ว่ะ โจ้ แล้วก็ปล่อยลำแสง ออกจากวางขา <laughs> ไอ้ห่ากูว่าใช่แล้ว โอเค ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับอัปเดตของ The Strongest Battlegrounds นะผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปแล้วผม